สภาพเพิ่งตื่นนอนครับ กาแฟ อ้าย ใครอยู่ข้างหลังวะ ดู ดูครับ เบิ่ง เบิ่ง ใครอยู่ข้างหลัง เห็นละ เห็นละ เอ้ย จ๊ะเอ๋ เอาเกาหลัง เกาหลัง เออ เกาหลัง เกาหลัง เอ้ย พี่หมู พี่รอด เหียนไปซะละเหียนนะ เอาเกาหลังครับ เกาหลัง เออ เอาเกาหลังหน่อย เออ เอาเกา เกา เกา คันหลัง คันหลัง เออ คันหลัง เอ้ย คันหลังดิ ไผอยู่ในกล่อง สองตัวนี่ สวัสดีตอนเช้าครับผม <laughs> เอา เอา เกาเข้าไป เอา เอานั่งตักมาอุ้มเลย แล้วอุ้มครับ ครับ อุ้มแล้ว อุ้มแล้ว ไหน ไหน ให้อุ้มก่อน ให้อุ้มก่อน อุ้มตัวนี้บะ เอ้ย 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 อยากให้อุ้ม อันนั้นก็อยากให้อุ้ม เจ้าแมนอยากให้อุ้ม ห่านขี้อ้อน ห่านขี้อ้อนครับ อันนี้บุญรอด อันนี้ชื่อหมู อุด ว้าย ดู ดู ไผอยู่ในกล่องนี่ ฮะ เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ ฮะ เห็นบ่ เห็นไหม ขอให้มีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ สวัสดีครับ มันจะพูดนะ อยากพูดไหม ขอให้มีความสุขทุกคนครับ เร็ว พูดเร็ว พูดเป็นไหม อันนั้นหมู อันนี้พี่บุญรอดครับ ไปหากินหญ้าพุ้นไป ชอบกินหญ้าครับตอนเช้า ตอนเช้าชอบหากินหญ้ากับตั้งด่าน ตั้งด่านกั้นมอเตอร์ไซค์ วิ่งไปวิ่งมา <laughs> พาห่านมาสวัสดีครับผม ขอให้มีความสุขทุกคนครับ สุผู้สุคน สวัสดีครับ